สวัสดีคุณผู้ชมทาง FootballMax ทุกท่านและนี่คือการสรุปประวัติแบบโคตรย่อของจอมทัพเบอร์หนึ่งสิงห์ผยองแจ็ค กรีลิชภายใน สาม นาที ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นในทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับ แจ็คปีเตอร์กรีลิชหรือที่เรารู้จักในชื่อของแจ็ค กรีลิชเกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษแจ็คมีเชื้อสายไอริชจากทั้งพ่อและแม่ทำให้เขาได้รับวัฒนธรรมจากไอริชไปเต็มๆโดยการเริ่มต้นเล่นกีฬาแรกอย่างแกลิกฟุตบอลกีฬาที่มีการผสมผสานจากหลายกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลรักบี้แฮนด์บอลและบาสเกตบอลกีฬาแกลิกฟุตบอลนั้นกำเนิดจากประเทศไอร์แลนด์เจ้าหนูแจ็คกี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแอสตันวิลล่าเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรตั้งแต่ หก ขวบโดยมีไอดอลเป็นพอล เมอร์สันอดีตจอมทัพทีมชาติอังกฤษและที่ครั้งหนึ่งเคยมาเล่นให้กับสิงห์ผยองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสาม แจ็คมีชื่อครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแอสตันวิลล่าในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันสิบสอง แต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในวัย สิบหก ปี แต่ผลงานในระดับทีมเยาวชนของสิงห์ผยองนั้นไม่ธรรมดาเลย แจ็คพาทีมคว้าแชมป์ Next Gen Series ทัวร์นาเมนต์สำหรับแข้งดาวรุ่งที่มีทีมชั้นนำส่งชื่อเข้าแข่งขันมากมาย พวกเขาผ่านทั้งอาแจ็กซ์ โอลิมเปียกอส สปอร์ติ้งลิสบอน และเชือดเชลซีได้ในนัดชิง ประกาศกร้าวให้ทีมชุดใหญ่เริ่มใส่ใจเขามากขึ้น กรีลิชถูกส่งตัวไปเล่นให้กับสโมสรในลีกวันอย่างนอร์ทเคาน์ตี้ทำผลงานไร้ที่ติตลอด หก เดือนที่นั่น โดยการลงสนาม สามสิบแปด เกมยิง ห้า แอสซิสต์ เจ็ด ก่อนจะได้กลับมาที่วิลล่าในช่วงก่อนปิดฤดูกาลและได้ลงเล่นให้กับทีมเป็นครั้งแรกเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสี่ ในช่วง สอง นาทีสุดท้ายแทนไลอันเบอร์ทรานซีซั่นถัดมาแจ็คได้ลงเป็นตัวจริงเป็นครั้งแรกในเกมชนะแบล็กพูลศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม โดยเล่นอยู่ เจ็ดสิบห้า นาทีก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกโดยฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นั้นเป็นซีซั่นที่ดีสำหรับแข้งวัย ยี่สิบ ปีที่ได้รับโอกาสลงสนามอยู่ สิบเจ็ด เกมจนกระทั่งมาซัดประตูแรกให้กับทีมได้สำเร็จในเดือนกันยายนปี สองพันสิบห้า ยิงระยะ ยี่สิบ หลาใส่เลสเตอร์ซิตี้ที่ถึงแม้จะช่วยให้ทีมชนะไม่ได้แต่นับเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับตัวเขาปัญหาหลักๆของแจ็คในช่วงแรกคือเรื่องนอกสนามโดยเฉพาะประเด็นภาพดูดสูบไนตรัสออกไซด์หรือแก๊สหัวเราะที่ถึงขั้นโดนกุนซือในเวลานั้นอย่างทีมเชอร์วูดตักเตือนว่าแจ็คต้องปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ถ้าจะเป็นนักเตะอาชีพปีถัดมาหลังจากที่สิงห์ผยองตกชั้นแจ็คยังคงสร้างเรื่องอย่างต่อเนื่องหลังไปเมามันสุดเหวี่ยงที่โรงแรมเบอร์มิงแฮมจนแขกข้างห้องทนไม่ไหวแจ้งตำรวจมาเคลียร์หลังส่งเสียงดังรบกวนไปทั่วสุดท้ายเมื่อโรเบโต ดิมาติโอกุนซือวิลล่าทราบเรื่องจึงสั่งปรับเงินแจ็คและ drop จากตัวจริงหนึ่งนัดและมันไม่ใช่ครั้งแรกที่แกเมาแล้วเลื้อนไปทั่วเพราะช่วงปิดฤดูกาล สองพันสิบหก ก็เคยเมาหนักถึงขั้นนอนกลางถนนมาแล้วจากนั้นแจ็คก็โฟกัสกับฟุตบอลมากขึ้นจนกระทั่งเป็นตัวหลักตลอด สาม ฤดูกาลในแชมเปี้ยนชิพมีส่วนช่วยพาทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จโดยจบอันดับ ห้า ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก่อนจะชนะดาร์บี้ในรอบเพลย์ออฟคว้าตัวไปสุดท้ายเลื่อนชั้นและสำเร็จโดยไฮไลท์ในฤดูกาลนั้นคงหนีไม่พ้นดาร์บี้แมตช์กับเบอร์มิงแฮมที่ตัวเขานั้นถูกทำร้ายร่างกายโดยแฟนบอลเจ้าบ้านที่บุกเข้ามาในสนามโดยตัวเขาเองไม่ได้ตอบโต้ใดๆและเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยพาทีมชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์จนเมื่อกลับสู่พรีเมียร์ลีกแจ็คพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอสำหรับเวทีที่ยิ่งใหญ่นี้ทำผลงานโดดเด่นด้วยสไตล์การเล่นที่มากกว่าเพลย์เมคเกอร์ทั่วไปเขามีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่ดีเยี่ยมบวกกับการเลี้ยงบอลที่หาตัวจับยากอีกทั้งยังมีความขยันและความเป็นผู้นำสู้ไม่ถอยจนถึงขั้นที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องเอ่ยปากชื่นชมว่าเขาเป็นนักเตะที่เหนือจินตนาการและสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอจนทำให้มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่พักใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เรื่อยมาจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ที่ตัวเขานั้นตัดสินใจต่อสัญญากับทีมอยู่ไปจนถึงปี สองพั พันยี่สิบห้า โดยในปี สองพันยี่สิบ ถือเป็นปีที่ดีของเขาหลังจากได้ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษไปแล้ว สอง เกม รวมถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขากับสโมสรด้วยการยิงไป สี่ ประตู ห้า แอสซิสต์ใน เจ็ด นัดแรกในฤดูกาลนี้ โดยไฮไลท์คงหนีไม่พ้นเกมที่เขาพาทีมเปิดบ้านทุบแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลเละเทะ เจ็ดต่อสอง โดยวันนั้นแจ็คยิงไป สอง และจ่ายอีก สาม ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลสำหรับกรีลิชและถือเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ไม่แน่เหมือนกันว่าขุนพลสิงห์พยองภายใต้การนำของเขาอาจจะไปได้ไกลกว่าที่คาดคิดไว้ก็เป็นได้ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax